อย่าหนาบูดละอายวันนี้อายยิ้มหรือยัง มีเรื่องอีหยังตกค้างอยู่ในหัวใจเป่าสู่ฟังได้บ่หน้ารอรอที่ได้สดใส งานหนักแค่ไหนน้องอยากเห็นอายอารมณ์ดี สวัสดีค่ะ พบกับสายลมไมล์น้อยโอนไวส่งรถทั่วไทยนะคะ วันนี้สายลมจะนำเสนอ รถคันนี้ไมล์น้อยมาก แล้วก็มีเล่มทะเบียน ถ้าเจอกับสายลมต้องไมล์น้อยแล้วก็มีเล่มทะเบียน พบกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว G ปี สองพันสิบ นะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว G ปี สองพันสิบ นะคะ ราคานะคะ ประหยัดสุดๆ ประหยัดทั้งค่างวด ประหยัดทั้งราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าเห็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว G ปี สองพันสิบ รุ่นนี้นะคะ ข้างนอกจะสวยเด่นไม่พอ ถ้าท่านผู้ชมเห็นภายในแล้วจะตกใจว่ามันเลิศมากนะคะ เดี๋ยวสายลมจะพาชมด้านในค่ะ กุญแจรีโมทกดปุ๊บนะคะรถปั๊บ กดปั๊บ เปิดประตู โอเค เดี๋ยวสายลมพาชมด้านใน อย่าตกใจนะคะ โอ้ย ดูสิคะ เลิศมากเลยค่ะ เงาวับดูสิคะ คือสะอาดสะอ้านสบายหูสบายตาด้วยนะคะ ข้างในสวยเลิศมาก เดี๋ยว ซูมให้ท่านผู้ชมเห็นว่าข้างในมันสวยขนาดไหนนะคะ ใหม่กิ๊กๆเลยนี่ขนาดรถปี สองพันสิบ นะคะ เป็นตัวท็อปเลยก่อนเปลี่ยนโฉมนะคะ รุ่นนี้ อืม อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดเต็มจัดล้นๆเลยนะคะ มาพร้อมกับเครดิตดีๆนะคะ เลิศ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 นะคะ อ่า นะคะ นี่ดู เพิ่มเสียง อ่า พวง นี่ multifunction ใช่ไหมคะ แบบเลิศเลย ไม่มีรอยตรงไหน อ่า นะคะ เดี๋ยวฟังเสียง เดี๋ยวสายลมสตาร์ทให้ฟัง ปึ๊บ เห็นไหมคะ นิ่มๆเลย เห็นไหมคะ อืม แบบเลิศภายในปุ่มแอร์เออดัง เย็นฉ่ำนะคะ เย็นไม่พอ แอร์ต้องฉ่ำด้วยนะคะ ถึงจะชื่นใจนะคะ อ่า นะคะ อ้าว เดี๋ยวมาดูด้านหลังด้วยนะคะ สายลมพาดู อ่า ชมเลยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ แล้วมีปุ่มล็อกเด็กด้วยนะคะ นี่เห็นไหม ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะคะ เกิดเรามีลูกมีหลานนะคะ เดี๋ยวเขาจะแบบเปิดลงมาเอง บอกให้รอในรถไม่รออย่างเงี้ยค่ะ เราล็อกไว้นะคะ แล้วเราก็มาค่อยมาเปิดด้านนอกให้ลูกหลานนะคะ อ่า ชมรอบๆคันเลยค่ะ เดี๋ยวสายลมจะพาชม ข้างหลังนะคะ ว่ากว้างขนาดไหน เชลเวลเวลกว้างมากเลยนะคะ ดูกว้างไม่พอสะอาดด้วยนะคะ ปี๊บนี่นะคะ เดี๋ยวล้อยางอะไหล่นี่เดี๋ยวจะทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้ให้เห็นความเดิมๆเลยนะคะ มีที่ปิดด้วยนะคะ วางของหนักได้ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกว่ามันตัว สองพันสิบ หนึ่งจุดห้า ตัว G จริงไหมนี่ค่ะ แท้ๆไม่ได้เอามาติดนะคะ แท้ๆมากับรถเลยแท้มากนะคะ พาชมนะคะ อ่าไปห้องเครื่องเลยค่ะ ถ้าเห็นห้องเครื่องแล้วจะตกใจ ไม่น่าเชื่อว่ารถปี สองพันสิบ จะรักษาดีขนาดนี้นี่ชิเวล อ่านะคะ เป็นความเดิมๆดูฝากระโปรง นะคะ ผู้ชมดู ถ้ามาสายลมรีวิวนะคะ มั่นใจได้เลยว่าหนึ่งมีเล่มทะเบียนสองไมล์น้อยนะคะ ลูกค้าจะได้มั่นใจมาพร้อมกับเครดิตดีๆเลยนะคะ นี่ เดิมๆดู ใช่ค่ะ นี่ด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่านะคะ ความเดิมของรถนะคะ ขาวสะอาดสะอ้านนะคะ สีนี้รุ่นนี้ใช้ไปนานๆไม่เหลืองนะคะ ไม่เหลืองไม่เหลือง อ่า เดี๋ยวสายลมทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว G นะคะ ก่อนเปลี่ยนโฉมราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สายลมไมล์น้อยโอนไวส่งรถทั่วไทยนะคะ มาหาสายลมได้เลยนะคะ อยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ อย่าลืมนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พบกับสายลมได้ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ยานาบูดละอายวันนี้อายยิ้มหรือยัง มีเรื่องอีหยังตกค้างอยู่ในหัวใจ อย่าลืมมาซื้อนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท บ๊ายบาย